เขาได้พูดอะไรบ้างหรือเปล่า
เปล่าเนี่ย แต่จะว่าไป ตั้งแต่คุณคินกลับมาก็ไม่เห็นจะพูดอะไรสักคำ เธอมีอะไรปะ
ไม่มีค่ะถามเฉยๆค่ะ เงียบๆแบบนี้ ใจคอไม่ดีกว่าเดิมอีกอะ
แต่ถ้าปล่อยให้โครงการของเลิกฤทธิ์เดินหน้าต่อชาวบ้านจะไม่มีที่อยู่นะเว้ย ตอนแรกแค่แย่งแหล่งน้ำฉันก็ว่าหนักแล้ว ตอนนี้จะยึดที่ทั้งหมดเลยฉันว่ามันโหดเหี้ยมเกินไปว่ะ
ช่วยไม่ได้เนี่ย คนเราใครหวังดีหวังร้ายยังแยกไม่ออกโดนแบบเนี้ย สมควรแล้ว
สวัสดีครับนิชา
ค่ะ
อ้าวคุณสืบมาแล้วเหรอคะ อ้าว คุณนิชา มาหาคุณคินเหรอคะ
จะถามทำไม ฉันเป็นคู่หมั้นคินก็ต้องมาหากันอยู่แล้ว แต่ที่แปลกก็คือเธอต่างหากมนุปัต เธอหักหลังคินแท้ๆ แต่ก็ยังดูอยู่ดีมีสุข กินข้าวบ้านหลังนี้ เธอไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
นิชา
ทำไมล่ะคะ สืบจะออกรับแทนเหรอ จะเข้าข้างแฟนตัวเอง ก็ให้มันมี limit บ้างนะคะ แฟนสืบหักหลังคิน เอาคลิป present ที่คินตั้งใจทำไปให้คนอื่นแย่ง present ตัดหน้า สืบก็เห็นกับตา ยังจะปกป้องอีกเหรอคะ
คุณนิชาคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะ มันก็มีเหตุหลายอย่าง แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ได้หักหลังคุณคินจริงๆนะคะ
อย่าไปคุยกับผู้หญิงคนนี้เลยครับ เสียเวลาเปล่า
คินเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อวานนิชาเห็นคุณเครียดมากเลย ชวนกินข้าวด้วยก็ไม่ยอมกิน นิชาเป็นห่วงคุณทั้งคืนเลยนะคะ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแค่ลืมนึกไปว่ากำพืชเดิมของผู้หญิงคนนี้ คือมิจฉาชีพ หลอกคนอื่นกิน ถ้าจะมาหาความซื่อสัตย์อะ คงมาหาผิดคน คงไม่แปลกหรอกครับถ้าจะกลับไปสู่กำพืชเดิมเนี่ย
แรงไปหรือเปล่าวะไอ้คิน
ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับคลิป present อะไรของคุณเลย คุณจะด่าอะไรฉันก็ด่าไป แต่คุณจะให้ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้
เหรอ ก็เหมือนตอนที่เธอบอกว่าการหลอกลวงชาวบ้านเนี่ยคือการแสดงโชว์ใช่ไหม คนอย่างเธอนะ มันก็อ้างในทุกเรื่องอ่ะ เพื่อจะเอาตัวรอด อย่างเดียวนะที่เธอทำไม่ได้เนี่ยก็คือการยอมรับความชั่วของตัวเองไง
พอแล้วไอ้คิน ไปเถอะลูกปัด
เดี๋ยว ฉันลืมบอกไป ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเหยียบบริษัทฉันนะ คนไม่ซื่อสัตย์อ่ะ ฉันรังเกียจ
เสกความเหงาที่มีให้หายไป